<coughs> ของเข้า
เก็บพริก เก็บพริก เก็บพริกพี่น้อง ซีโนแวคครับ ซีโนแวค วัคซีนซีโนแวค ฉีดแล้วบ่วัคซีน
จังหวัดเลยเขาซีดเลย ออกรายการโทรทัศน์ร้อยเอ็ดนี่ให้
พี่ พี่ พี่มาเอาอยู่พี่ พี่ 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 มันล้มไปเบิดแล้ว พี่ไปเอาอยู่กอพี่ มันสุกมุงแล้ว
ใบมันแห้งหลาย มันล้ม มัน อันนี้
เก็บเอาอันแดงๆ มันหลายอยู่เด้นี่ก็ได้นะ อย่าว่าบ่หลายเด้นี่ สุกมัน เก็บเอาอันตรงๆ ฟัง อย่าไปเก็บมัน มองเขียวๆ
ถ้ามันนึ่งมา การค้นหาใน พวกนี้ได้ดกกว่าหมู่
พริกอันนี้ปลูกไกลกันบ่ดี ต้องปลูกห่างๆ มันต้นใหญ่ ถ้าปลูกใกล้กันก็ยังต้นน่ะตายเลยต้นน่ะ มันเป็นหยัง ฮากมันเกี่ยวกันเนาะ ฝั่งนั้นก็ไปเอาเนี่ย ฝั่ง
นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขได้วางแผนร่วมกับกรุงเทพมหานครในการฉีดวัคซีนโควิด-19 ปูพรมในพื้นที่ที่มีการระบาด ให้ได้รับการฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุด สนับสนุนวัคซีนที่จะเข้ามาล็อตใหญ่ในเดือนมิถุนายน เพื่อฉีดในกรุงเทพมหานครให้ได้ตามเป้าหมาย 70% หรือประมาณ 5 ล้านคน ให้แล้วเสร็จภายใน 2 เดือน โดยจะฉีดประมาณเดือนละ 2,500,000 คน ซึ่งได้ผ่านที่ประชุม
ฉีดเมื่อวาน
บูรณาการแก้ปัญหาโควิด
ฉีดเมื่อวาน
ของกรุงเทพมหานคร และต้องอาศัยความร่วมมืออย่างมากจากทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน
ฉีดบุญมาเมื่อวานเนี่ย
ระบาด และสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ โดยจะเริ่มฉีดในเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป พร้อมกับการฉีดต่างจังหวัดควบคู่กันไป
ที่ เป็นอย่างอยู่ว่ามันยาก
ให้เกิดความครอบคลุมมากที่สุด
หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้กลุ่มเสี่ยงที่เป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วย7กลุ่มโรคเรื้อรังจองคิวฉีดวัคซีนโควิดผ่านหมอพร้อมตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมา
เครือเอามันเป็นดอก
จนถึงขณะนี้มียอดจองฉีดวัคซีนของกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวแล้วกว่า 6,300,000 คน
เป็นแล้วเนาะ
ส่วนผู้ที่มีอายุระหว่าง 18 ถึง 59 ปี
ต้องล้างนะ
รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
ต้องล้างออก
เฟซบุ๊กหมอพร้อมเปิดเผยข้อมูลการลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 ผ่านหมอพร้อมทั้ง LINE Official Account หมอพร้อมและแอปพลิเคชันหมอพร้อมจากฐานข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขจนถึงเวลา 8 นาฬิกาวานนี้ว่ากลุ่มเป้าหมาย 16 ล้านคน
พริกเขียวเราก็มีเด้อพี่น้อง
เป็น วัยอายุ 60 ปีขึ้นไป
แดงบ่เด้อพี่น้อง
6,700,000 คนและผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรัง
แดงแบบ
4,300,000 คน
บ่สมบูรณ์นะพี่น้อง
ขณะนี้มีจำนวนจองคิวฉีดวัคซีนเข็ม
แนวมันพริกนี่พี่น้องปลูกยาก
หาถุงน้ำรอบเดียว
389,930 คนแล้วเพิ่มขึ้นกว่า 600,000 คนจากวันก่อนหน้าโดยเป็นการจองคิวในกรุงเทพมหานคร
เอาไว้เฮ็ดพันธุ์พี่น้อง
715,446 คนและจังหวัดอื่นๆ
ไว้เฮ็ดพันธุ์
5,674,484 คน ส่วนประชาชนที่มีอายุระหว่าง
แดงอยู่นะ
18 ถึง 59 ปีนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด
เดี๋ยว
-19 ผ่านระบบหมอพร้อมทั้ง LINE Official Account และแอปพลิเคชันตั้งแต่วันที่
เฮ็ดพันธุ์มันพี่น้อง
31 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
ถั่วเราก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง
และยังสามารถจองฉีดวัคซีนโควิด -19 ผ่านโรงพยาบาลที่มีจิตอาสา
เป็นหน่วย ผลดอกล่ะ
อสม
ผลออกจากดอกมันล่ะ
โรงพยาบาลสุขภาพตำบลหรือรพ.สต.และช่องทางอื่นๆรวมทั้ง
ผลออกจากดอกมัน จักหน่อยก็ใหญ่พี่น้อง
ตามประกาศของจังหวัดด้วยส่วนความคืบหน้าการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 16
ฝังข้าวยามมื้อเช้านะพี่น้อง
ผ่านมาสามารถฉีดไปแล้ว
ฝังข้าวไปนำเก็บบักพริกไปนำพี่น้องชมบรรยากาศ
14,308 โดสเป็นผู้ได้รับวัคซีนเข็มแรกจำนวน 1,482,702 คน แบ่งเป็นวัคซีนซิโนแวค 1,377,613 คน วัคซีนแอสตราเซเนกา
บวบเหือด
105,089 คน ส่วนผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 จำนวน 781,606 คน
ต้นนี้ก็บ่ดกปานใดพี่น้อง
ซิโนแวค
ต้นนั้นจังดก แต่ว่าก็แดงแล้วพี่น้อง
779,180 วัคซีน
เก็บได้แล้วพี่น้องซ้ำ
กา
เก็บได้แล้ว
2,626 คน เอกวินกาญจนิรายงาน
กรมการแพทย์รายงานจำนวนเตียงประจำวันของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มะเขือ ยอดตำลึงอันนี้เนาะ
ทั้งในโรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามและฮอสพิเทลขณะนี้เตียงว่างกว่า
ยอดตำลึง
10,000 เตียงยังเพียงพอรองรับผู้ป่วยโควิด -19 กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์รายงานจำนวนเตียงประจำวันของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีจำนวนเตียงรวมทั้งหมด
ข่าวว่าฝนว่าสิมามื้อนี้ ช่วง สายๆพายุสิมา
27,941 เตียง เหลือเตียงว่าง
ตู้เขาก็งามๆเลยพี่น้อง
944 เตียง โดยเป็นเตียงสำหรับผู้ป่วยอาการหนักสีแดง
ใส่แกงปอแกงปลาแกงเห็ดเนี่ยพี่น้องครับ
984 เตียง มีผู้ครองเตียงแล้ว 818 เตียง โดยเตียงว่าง
โอ้ต้นนี้แดงงามเลยพี่น้อง
164 เตียง ป่วยอาการปานกลาง สีเหลือง
แต่ว่าบ่เผ็ดดอกพี่น้อง
จำนวน
มันแดง
9,397 เตียง
ใส่ยำในกันเลย
โดยมีเตียงว่างจำนวนทั้งสิ้น
ยำเจียว
2,222 เตียง
ไว้ใส่ยำนะพี่น้องเนาะ
ส่วนเตียงสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหรือสีเขียว
ใส่ยำ ซอยใส่ยำมา
ในโรงพยาบาลสนาม และโฮสพิเทล
ซอยใส่ยำ
ทั้งภาครัฐและเอกชน
โอ้ยออกมาเป็นงาเลยบ่เด้อ
17,560 เตียง
หักเป็นงาเลยบ่เด้อ
ครองเตียงแล้ว
พอ
ดึงสองมือ
9,030 เตียง
ลูกใหญ่มันงานี้มันงำกัน
เหลือเตียงว่าง 8,456 เตียง
เก็บหลายใช่ไหมพอแล้ว
เก็บออกเป็นเก่านี่เดี๋ยวก่อนสิเน่าทิ่ม
มันบ่หนาวบ่มีเบิ่งลักษณะแล้วบ่มีหนาว ถ้าพริกแดงเน่าอยู่เสืออยู่แต่ว่าพริกนี่บ่เน่า อย่าไปเก็บมันพอแล้ว
ให้จอกผม
พี่น้องยำพี่น้อง ในพริกแดงยำกินเลย
แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว
สับนี้ก่อนพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อพัทวันชูเลิศนะคะ เป็นอาจารย์อยู่วิทยาลัยพยาบาลนะคะ
นี่
ก็จะมาเชิญชวนทุกคนฉีดวัคซีนนะคะ
ต้ม
ตัวเองเนี่ยได้รับวัคซีนแล้ว1เข็มนะคะก่อน
ไก่ไว้เรียบร้อยพี่น้อง